สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับทูและโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์อีกเช่นเคยนะครับ เวลาห้าโมงกว่าๆเนาะก็จะพบกับ รถรถตู้นะ เช่นเคยนะสำหรับคนที่ติดตามกันอยู่นะครับ วันนี้ทูจะมานำเสนอรถตู้ที่เรียกได้ว่าราคาถูกที่สุดในสยามประเทศเลยดีกว่านะ ขอใช้คำนี้เลยนะ คันนี้ คันนี้คันนี้ทีเด็ดเลยครับทีเด็ดเลย เป็น Commuter นะครับ เกียร์ธรรมดาปี ศูนย์แปด นะครับ ติดก๊าซ NGV แล้วเรียบร้อยนะครับ มาในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกที่สุด ถูกที่สุด เครดิตดี ฟรีดาวน์นะครับ เครดิตฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ แปดพันสองร้อย ประมาณ แปดพันสองร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย นะครับ ทูขอคุยไว้ที่ แปดพันสองร้อย บาทนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถสีขาวนวลๆเลยนะครับ เป็นรถปี ศูนย์แปด นะ อายุการใช้งาน สิบ กว่าปี อายุการใช้งาน สิบ กว่าปี แต่สภาพรถโดยรวมถือว่าสวยใสสะอาดนะครับ สวยใสสะอาดยังไงเดี๋ยวพาชมนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ กระจังหน้าก็จะมีสีเงิน มีสีเงินคาดด้วยสีดำนะครับ ป้ายฟ้าแท้แต่กำเนิดเช่นเคยนะครับผม ไฟหน้านะครับ นี่ดูขนาดเป็นรถปี ศูนย์แปด นะ ไฟหน้าใสกริบเลย ด้านหน้าไม่ค่อยมีอะไรมาก เดี๋ยวรายละเอียดทูจะพาชมภายในนะครับ แต่เราจะให้ชมภายนอกก่อนนะครับ หูกระจกก็จะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นคนละ จะเป็นคนละสีกับตัวรถนะครับ มือเปิดประตู มือเปิดประตูจะเป็นสีดำนะครับ อ่า จะเป็นสีดำนะ เป็นคนละสีกับตัวรถ มิติของตัวรถนะครับ ยังโอเคนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้ม ไม่มีรอยบุบนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้ม ไม่มีรอยบุบเลยนะครับ ตัวสีรถสวยๆ ซื้อไปคุณไม่ต้องมาเก็บสีแล้วนะครับ ดูผ่านกล้องคุณจะสามารถรู้ด้วยตาของคุณเองเลยว่ามันสวยจริงๆนะคันนี้เป็น เป็นกระจกใสนะ เป็นกระจกใสขึ้นมองเข้าไปคุณจะเห็นเลยว่าเบาะภายในจะเป็นเบาะสีแถวที่เป็นทำการตกแต่งมาแล้วเรียบร้อย ใสสะอาดพร้อมใช้นะครับ มาถึงในส่วนของไฟท้ายและกระโปรงหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับ ตัวที่ต่ำมาปี สองพันสิบสี่ นะ ก็จะเป็นตัวทับทิมแดงอย่างนี้นะครับ สีแดงจะเยอะนิดนึงนะครับ เห็นไหม อ่า จะเป็นตัวแตกต่างนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ แก๊ส NGV จะอยู่ด้านหลังนะ แต่เราก็มีการเนี่ยก็จะมีตัวถังนะให้เห็นสีสีถังนิดนึงนะครับ แต่ขออนุญาตปิดไว้เพราะเขาค่อนข้างทำมา อ่า เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่แล้วนะ ตัวของ ตัวถังเนี่ยก็จะมีการตี เป็นตีตู้มาแล้วเรียบร้อยนะ ตีตู้เพื่อให้มันดูสวยงามนะครับ อ่ะ ขออนุญาตเปิดไว้นิดนึงไม่เป็นไร ให้รู้ว่ามีถังแก๊สอยู่ด้านหลังนะครับ และที่สำคัญ ตัวสี ตัวสีที่ทูทำมาเนี่ยก็จะ match กับทั้งคันนะครับ ก็จะ match กับทั้งคันนะคันนี้ฝ้าก็จะมีการทำมาแล้วตกแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะ คุมโทนนะครับ คุมโทนเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ สลับกับสีเบจนะครับ ก็เป็นสีโทนสว่างนะ เออ สวยงามนะจ๊ะ ด้านบนก็มาพร้อมชุดเสียงเล็กๆน้อยๆนะครับ มีชุดเสียงมาเล็กๆน้อยๆพอใช้นะ ฝาท้ายในส่วนของด้านในก็สวยงามนะครับ เห็นไหม ริ้วรอยของหนังที่เขามาเก็บงานตรงนี้นะสวยใสสะอาดมากเข้าชิดมุมดีนะครับไม่มีขาดไม่มีหลุดไม่มีลุ่ยเลยนะพร้อมใช้จริงๆด้านหลังด้านนอกกันพอสมควรจะพาไปดูทีเด็ดด้านในนะภายในเป็นไงสวยงามไหมตัวเบาะนะครับก็อย่างที่ทูบอกอ่ะมาซูมเลย เบาะเป็นเบาะตึงๆเด้งๆนะครับกดไปคือเด้งกดไปคือเด้งนะครับแล้วดูน้ำหนักการ soft ตัวของเขาเห็นไหม จะไม่นั่งสบายได้ยังไงอย่างนี้นะเบาะจะเป็นเบาะสี่แถวนะครับหนึ่ง สอง สามและสี่นะครับอ่ะโอเคพาไปดูส่วนของภายในนิดนึงนะครับภายในเป็นเบาะสี่แถวนะสี่แถวนะครับเบาะทุกแถวจะตกแต่งมาในลักษณะเดียวกันนะครับจะตกแต่งมาในลักษณะเดียวกันคือเป็นเบาะ เป็นเบาะ วี แล้วนะครับนุ่มนิ่มนะครับคมคุมสีโทนได้ดีสวยมากเป็นสีน้ำตาลเนาะสีน้ำตาลอมส้มนะสลับกับสีเบจนะครับดูโทนนั่งด้านหลังค่อนข้างสบายเลยนะครับเบาะนุ่มและนิ่มมากนะเบาะนุ่มและนิ่มมากและไม่ต้องไม่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย ทุกตัวเบาะทุกตัวมี belt ตากล้องฉายไปเลยนะจ๊ะเห็นไหม เบาะทุกตัวมี belt นะครับตะเข็บของเขาก็สวยงามนะครับตะเข็บของฝ้าด้านบนนะที่มีการตกแต่งมาแล้วนะครับก็สวยงามนะครับมีเดินได้อ่าโอเคนะครับตัวด้านบนจะเป็นสีสีเบจเข้มนะแล้วก็เดินได้ด้วย ได้สีครีมนะครับก็จะตัดกันนิดนึงนะจะอยู่ในโทนเดียวกันนะครับให้เรียบหรูดูสะอาดนะครับตัว body รถนะก็จะมีบุด้านข้างมาแล้วเห็นไหมก็จะมีบุด้านข้างมาแล้วนะไม่ใช่ทำแค่ตัวเบาะอย่างเดียวนะครับทั้งตัวฝ้าและตัว body ด้านข้างของตัวรถภายในนะ จัดการตกแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับจัดการตกแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับแม้แต่โลแอร์คอมแอร์ด้านหน้านะเห็นไหมรายละเอียดด้านห้องโดยสารด้านหน้ากันบ้างนะครับคอนโซลด้านข้างเลยสวยงามมากๆสวยงามมากๆนะจ๊ะเห็นไหมรถปีศูนย์แปดคอนโซลใหม่และดำขนาดนี้นะครับเป็นคอนโซลเดิมนะครับเห็นไหมมาทุกอย่างโลโก้ทุกอย่างนะครับอยู่ครบ อยู่ครบนะครับเป็นของเดิมๆคันนี้สวยจริงๆนะคอนโซลด้านหน้ากันบ้าง นะครับคอนโซลด้านหน้านะครับก็ใสสะอาดนะใสสะอาดถือว่าตีไปเลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถุงเกียร์เนี่ยโหดูดิ นะดำสนิทเลยนะครับดำสนิทเลยเห็นไหมดึงให้ดูเห็นจะๆเลยนะครับไม่มีรอยขาดรอยแตกเลยนะครับดำสนิทนะครับตัวปรับแอร์นะครับปรับ volume แอร์ความแรงแอร์เนี่ยก็คืออยู่ดีนะครับโยกเป็นโยกนะครับไม่มีติดขัดนะครับใช้งานได้จริงใช้งานได้ดีทุกจุดเลยนะครับอ่าไม่ได้สวยแค่ด้านหลังนะครับด้านหน้าก็สวยฝ้าด้านหน้าก็สวยเก็บรายละเอียดมาแล้วทั้งคัน นะครับเก็บรายละเอียดมาแล้วทั้งคันนะสวยใสดูแพงเชื่อไหมว่ารถที่สภาพแบบนี้นี่นะบอกสวยๆแบบนี้ที่ท่านเห็นไปเนี่ยในกล้องเนี่ยอันนี้คือทูยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยฝุ่นยังจับอยู่เลยอ่ะอย่างตากล้องซูมดูเลยเนี่ยฝุ่นจับจริงๆนะ ฝุ่นจับจริงๆเนี่ยชี้ให้ดูเลยฝุ่นจับก็คือฝุ่นจับนะครับสำหรับวันนี้ทูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ